สวัสดีครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม CookieRun OvenBreak นะครับ ก็ในวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวอัปเดตใหม่นะครับ ใน patch กลางเดือนเมษายนนะครับ ก็วันนี้นะครับก็ต้องขอสวัสดีวันสงกรานต์นะครับ วันที่สองเนาะวันนี้วันที่อ่าสิบสี่ เมษายนนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยววันนี้ก็มาดูกันเนาะว่า อัปเดตใน กลางเดือนนี้เนี่ยในกลางเดือนเมษายนเนี่ยมีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างนะครับ ก็อย่างแรกเลยก็มีตัวใหม่ อ่ามาอีกหนึ่งตัวเนาะสำหรับในอีเวนต์ช่วงนี้นะครับ ที่เป็นอีเวนต์ อ่า collab อ่า Cash Teeny Pink นะครับ ก็มีตัวใหม่เพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่มีชื่อว่า อ่า ทวิงเกิลพิงไอ้ทวิงเกิลพิงเนาะนะครับ ก็เหมือนกับตัวที่แล้วเลยนะครับ ที่เป็นตัว ฮาชูพิงเนี่ย ก็คือจะต้องเข้ามาปลดล็อกใน อ่าร้าน Star Powder นะครับ ก็สามารถปลดล็อกฟรีได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมปลดล็อกเลยแล้วกันเนาะ แล้วก็ตัวเพชรสัตว์เลี้ยงด้วย อ่าเมฆวิบวับนะครับสำหรับชื่อเพชรสัตว์เลี้ยงนะครับ อ่าแล้วก็เหมือนเช่นเคยเนาะเราก็ค่อยๆเก็บตัว Star Powder เนี่ย อ่าค่อยๆแลกตัวไปเรื่อยๆเนาะจนกว่าจะเลเวลเต็มเวลสิบห้านะครับ อืมเดี๋ยวผมขอแลก candy มาก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าผมจะได้อัพ candy สักเวลสองเวลนะครับ อ่ะผมแลกมาหมดเลย โอเค อ่ะอัพ candy กันก่อนนะฮะ อันนี้ผมอัพเป็น max ได้เลยเนาะ เดี๋ยวซื้อวัตถุดิบนี้ก่อน สำหรับผลึกน้ำตาลเงิน อ่ะโอเค สำหรับ พร candy นะครับ โอเค เอาพรนี้ไปก่อน สำหรับตัวเพิ่มคะแนนเยลลี่ทั้งหมดนะฮะ เป็น Legendary อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมขออัพ เลเวลเพิ่มสักนิดหน่อยเนาะหรือผมแลกหมดไปเลยก็ได้เพราะว่าผมเก็บ star ไว้จาก อ่า patch ที่แล้วนะครับ ก็คือหลังจากที่ผมอัพตัว How to Pink ก็คือตัวที่แล้วครับหลังจากที่ผมอัพเต็มเนี่ย แล้วก็ผมก็แลกตัว skin How to Pink มาด้วยนะนะครับหลังจากที่ผมอัพเต็ม อ่าทั้งตัวคุกกี้ตัว candy แล้วก็ตัวเพชรแล้วก็แลกตัว skin ด้วยเนี่ย ผมก็เก็บตัว star เอาไว้รอเลยครับรอเพื่อที่จะมาแลก ตัวใหม่นะครับที่จะมาในวันนี้ครับก็คือวันที่สิบสี่เมษายนนะครับก็คือตัว ทวิงเกิลพิงอ่า ทวิงเกิลพิงนะฮะขออภัย อ่ะเดี๋ยวผมแลกหมดเนาะ ว่าจะได้สักเลเวลอะไร เดี๋ยวถ้ายังอัพไม่เต็มก็ เดี๋ยวคอยไปเก็บสตุตัว star เพิ่มนะฮะ ทั้งหมด สี่พันห้า สี่พันห้า พอดีเลยแต่ ตัวเพชรผมจะยังไม่ได้นะ เดี๋ยวผม เอาสัก สี่พันห้า ผมเอา สองพัน ก่อน แล้วก็ที่เหลือผมแลกเพชร ฮะ เหลืออีก สองพันห้า เนาะ เอาประมาณนี้แล้วกัน อ่ะโอเค แล้วก็เดี๋ยวที่เหลือค่อยเก็บตัว star เพิ่มนะฮะ โอเค ได้เลเวลเก้านะฮะสำหรับตัวเพชร เพชรได้เลอ่าได้เลเวลสิบ อ่า อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวก่อนที่เราจะไป test วิ่งนะครับว่าความสามารถเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมกันก่อนเนาะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมนะครับ ก็ตอนนี้รางวัล login ก็ได้มีการรีแล้วนะครับก็เหมือนเช่นเคยนะครับก็ login ต่อเนื่องติดต่อกันทุกวันนะครับเพื่อรับ อ่ารับคริสตัลหรือรับเพชรวันละห้าร้อยเพชรนะครับ อันนี้เป็นกิจกรรม team fight นะครับ team fight อันนี้อัปเดตมาตั้งแต่ patch ที่แล้วแหละนะครับ แล้วก็ mission ปริศนา อ่าทวิงเกิลพิงนะครับ อ่าผมอัพเลเวลเมื่อกี้เนาะ อ่าโอเค แล้วก็ mission สมบัติปริศนารอบนี้นะครับเป็นน้ำอมฤตออโรราศักดิ์สิทธิ์นะครับ อ่าโอเค อ่ามี mission สองอันนะ อ่ะ โอเคหมดละ เดี๋ยวเรามาดู เมนู play นะครับ อ่ะสำหรับ Cash Teeny Pink Festival นะครับ ก็น่าจะเปิดเกมใหม่ละ โอเค ก็เป็นสองเกมสุดท้ายเนาะนะครับ อ่า เป็นเกมจงกลายเป็นสติกเกอร์กับ อ๋อ ต้องปลดล็อกก่อนนะฮะ อ่าสำหรับสามเกมที่ผ่านมานะครับ ก็ จากที่ผมเล่นมาเนี่ย มีเกม เขาเรียกอะไรอะ เกมคัดแรก เอ้ย คัดแยกนะฮะ ขออภัย อ่าสำหรับเกมคัดแยกเยลลี่นะครับ เกมนี้เป็นเกมเดียวที่ผมไม่ผ่าน อันนี้ยอมรับว่าค่อนข้างยากจริง แต่สำหรับเกมลูกกวาด ลูกกวาดดาวกับยานอวกาศเนี่ย อ่า อย่างถ้าเป็นเกมลูกกวาดดาวอันนี้ผมว่าในบรรดาสามด่านเนี่ย ผมว่าด่านนี้น่าจะง่ายสุด <laughs> นะฮะ สำหรับเกมอวกาศเนี่ย กว่าจะผ่านผมก็หมดตั๋วไปหลายใบอะครับ พอปกติแล้วเกมเนี้ยก็คือถ้าเราเล่นจนตั๋วหมดสิบใบเนี่ย ก็คือเราต้องรอรอบใหม่ก็คือหลังสี่ทุ่มวันถัดไปเนาะนะครับ ถ้าถ้าตั๋วหมดนะฮะ โอเค โอ้กว่ากว่าด่านอวกาศกว่าผมจะผ่านก็เล่น <laughs> เล่นตั๋วไปหลายใบเหมือนกันนะฮะ กว่าจะผ่านนะฮะ โอเค สำหรับเกมนี้วิธีเล่นเป็นไงเอ่ย แตะเพชรที่โผล่ออกมาจากก้อนเมฆแล้วทำเป็นสติกเกอร์ได้เลย หากแตะโดนเพชร อ่า หากแตะโดนเพชรจะได้รับคะแนนไป หากแตะโดนสิ่งกีดขวางจะสูญเสียพลัง เมื่อสะสมคอมโบได้มาก Fever Time ก็จะเริ่มขึ้นนะฮะ อ๋อ ก็คือให้แตะเพชรที่โผล่มา จากก้อนเมฆนะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราเล่นกันสัก step หนึ่งเนาะ เดี๋ยวผมเปิดเสียงเกมก่อน อ๋อ ตอนนี้โบนัสทวิงทวิงเกิลพิงตอนนี้ยังแค่เลเวลเก้านะ แต่ก็น่าจะพอผ่านอยู่ ถึงจะแค่เลเวลเก้าอะครับ อ่ะ เริ่มครับ มาดูเกมนี้สิ อ๋อ ให้แตะตัว เพชรที่โผล่มาจากก้อนเมฆ นะครับ ห้ามแตะโดนสิ่งกีดขวางเนาะ เมื่อกี้สิ่งกีดขวางโผล่มา อ่านั่นไง fail ละ เอ้า เมื่อกี้ผม ผมมองเป็นนี่เฉยเลย ผมมองเป็น ตัวสิ่งกีดขวาง ต้องใจต้องตั้งใจดูให้ดีอะเมื่อกี้คือผมน่าจะรีบกดไปหน่อย ก็เลยมองเป็นสิ่งกีดขวางเลย เมื่อกี้ อ่า แต่ได้ S บวกแล้ว อันนี้น่าจะผ่านแล้วเนาะ ได้ S บวก โอเคผ่าน ด่านแรกง่ายอยู่แล้วครับ <laughs> ด่านแรก อ่ะ โอเค แต่ยังไม่ผ่านเนาะ เขาบอกว่าต้องเคลียร์ เคลียร์ step ที่สามนะครับ อ่ะ เล่น เล่นสักเกมหนึ่งก่อนนะฮะ เดี๋ยวค่อยไปดูเกมสุดท้ายเนาะสำหรับเกมนี้ว่าจะเป็นยังไงนะฮะ อันนี้มาเล่นเกมนี้ก่อนนะฮะสำหรับเกม อ่า จงกลายเป็นสติกเกอร์นะฮะ อ่ะ ผมลืมดูอีกอันหนึ่งเลย อันนี้เป็นกิจกรรม Shooting Star เพราะทุกวันคือ Fever Day อ่า Fever Day นะครับ เหมือนจะกลับมาอีกครั้งเนาะ ก็คือแต่ละวันเนี่ยก็จะให้เราเก็บเนาะ อย่างวันนี้วันวันจันทร์เนาะ ก็จะเป็นเก็บเพชรนะครับ วันอังคารเก็บเหรียญในเกม วันพุธก็เก็บเพชรนะฮะ ก็ไล่เรียงไปเรื่อยๆนะฮะ อ่า เดี๋ยวเล่นก่อนเลยฮะ มีเวลาให้หนึ่งนาทีนะฮะ ก็คือเก็บเพชรให้ได้มากที่สุดนะฮะได้สองร้อยยี่สิบเพชรนะฮะ โอเค วันต่อไปเป็นเหรียญในเกมนะฮะ อ่ะ โอเค เรียบร้อยเนาะ มีอะไรอีกเอ่ย อ่ะ เดี๋ยวรับรางวัล Cookie Challenge ก่อนเนาะ เป็นแอสโตนัทนะครับ ก็สิ้นสุดกิจกรรมละอ่ะ โอเค อ่า แล้วก็รับรางวัล Cash Tiny Pink Run ด้วยนะ ก็ตัดรอบพอดีเนาะ ก็คือตัดรอบทุกวันจันทร์นะฮะ ทุกวันจันทร์ถ้าตามเวลาน่าจะช่วงเช้านะครับ ตอนเช้า อันนี้ก็เล่นรอบใหม่ละ ครึ่งสัปดาห์ใหม่ โอเค รับเรียบร้อย เมื่อกี้ผมได้ตัว star มาเพิ่มนะ สำหรับโหมดสนามแข่ง อ่า มีด่านใหม่เพิ่มเข้ามาหรือเปล่าเอ่ยวันนี้ อ๋อ ยังนะครับ ยังคงเป็นด่านเดิมนะ ด่านที่หนึ่งเป็นสวนสนุกสุดตื่นเต้นนะครับ ด่านที่สองเป็นสวนดอกไม้สุดหรู แล้วก็ด่านที่สามเป็นสถานที่ถ่ายทำหนังเยลลี่วูดนะครับ น่าจะต้องรอ patch ปลายเดือนปลายเดือนเมษาครับ น่าจะมีด่านเข้ามา อ่า ด่านใหม่เข้ามาเพิ่ม อ่า แล้วก็แชมเปี้ยนลีก ล่าสุดตอนนี้ก็เป็นซีซั่นกลิ่นขี้ผึ้งซีซั่นที่เก้าแล้วนะ โอเค อ่ะ หมดละ เดี๋ยวเรามาลองเล่นตัวใหม่กันนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนไปผมขอไปแลก แลกเพิ่มนะ เมื่อกี้ผมได้ star star มาเพิ่ม ผมแลกตัวทวิงเกิลพิงแล้วกัน แต่ถ้าผมแลกหมด โอเค ประมาณนี้ก่อน อ่า ได้เลเวลสิบ อ่า level up พอดีเลย เลเวลสามร้อยแปดสิบแปด ได้นี่มาครับ เป็นตั๋ว ตั๋ว challenge สุ่มนะฮะ เพชรก็เลเวลสิบสองละ อ่ะ เดี๋ยวเรามาอ่านความสามารถนะครับ สำหรับตัวเพชรนะครับ เมฆวิบวับนะครับ อ่า อันนี้ผมยังอัพไม่เต็มนะ ก็คือผมยังอัพไม่เต็ม ก็คือยังเป็นเลเวลสิบสองนะ ก็คือใช้ความสามารถทุกๆ สิบจุดสอง วินะครับ เยลลี่จัน อ่า เยลลี่จันเซียวยักษ์นะครับ สี่ล้านแปดแสนสี่หมื่นคะแนน อันนี้คือยัง อันนี้ผมยังอัพไม่เต็มนะ เดี๋ยวค่อยไปดูตอนหลังจากอัพเต็มอีกทีหนึ่งนะว่าจะได้คะแนนเท่าไหร่นะ แล้วก็ cooldown เท่าไหร่นะฮะ สำหรับตัว ทวิงเกิลพิง นะครับ ใช้ความสามารถ อ่า ทุกๆ ยี่สิบเจ็ดจุดสาม วินะครับ เยลลี่ดาว อ่า ทวิง ทวิงเกิลนะครับ สี่หมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบ คะแนนนะครับ อันนี้สำหรับเลเวลสิบนะ สำหรับตัวแคนดี้นะครับ ถ้าเราอัพเต็มนะครับ อ่าใช้ความสามารถทุกๆ เก้าจุดหนึ่ง วินะครับ เยลลี่ดาวทวิงเกิลนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คะแนน อันนี้ก็ เป็นความสามารถ candy นะ อันนี้อัพเต็มนะ เลเวลห้า โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราไป test วิ่งใน สนามแข่งนะ แล้วก็ สมบัติผมถอดออกนะ อืม วิ่งด่าน เอาด่านนี้แล้วกัน เป็นด่านสถานที่ถ่ายทำหนังนะฮะ เยลลี่วูด อ๋อ โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็คือเหมือนไม่ต้องกดอะไรเนาะ เหมือนตัว ที่แล้ว ถ้าเป็นตัวที่แล้วเนี่ยต้องกด ต้องกดสไลด์นะฮะ อ่า นี่ความสามารถเพชรนะฮะ อ่า เมื่อสักครู่ อ๋อ ที่ขึ้นตัวเลขเมื่อ เมื่อสักครู่ก็คือ จากที่เห็นคือเหมือนจะมีการวิ่ง วิ่งไปข้างหน้า ในช่วงระยะหนึ่งนะฮะ เมื่อกี้ เนี่ยครับ ที่ขึ้นตัวเลขสองนะ อ๋อ ก็คือถ้าเกรดฟ้าเต็มก็คือจะวิ่งไปข้างหน้านะครับ ก็คือจะวิ่งทั้งหมดสองครั้งนะฮะ ที่ขึ้นตัวเลข อ่ะ ประมาณนี้นะครับ สำหรับความสามารถ เออ เดี๋ยวผมมาดูนี้ก่อนนะ Shooting Star skin Lobby ขั้นสูง ผมยังไม่ได้กดดูเลย อ๋อ จะมีภารกิจมาให้ทำ ก็คือถ้าเราทำผ่านก็คือเหมือน เหมือนเอาตัวกิจกรรมมามาไว้ที่หน้าล็อบบี้เนาะ เนี่ยครับ แต่ละตัวก็จะมี mission ให้ทำนะครับ เนี่ยจากที่ดู จะมี mission มาให้ทำ อ่าโอเค ประมาณนี้นะฮะ อ่ะ ก็คร่าวๆประมาณนี้เนาะสำหรับอัปเดตใหม่ในวันนี้นะครับสำหรับ อ่าในวันนี้นะครับ วันนี้อ่าวันที่สิบสี่เมษายนนะครับ ในกลางเดือนเมษายนนะครับอ่ะน่าจะไม่มีอะไรแล้วเนาะสำหรับอัปเดตในวันนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาสรุปอีกทีนึงก็สำหรับอัปเดตในวันนี้นะครับ ก็มีการเพิ่มตัวกิจกรรมมาอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่มีชื่อว่า อ่าที่มีชื่อว่า ทวิงเกิลพิง นะครับ แล้วก็เพชร อ่าเพชรชื่อว่าเมฆวิบวับนะครับ ก็เหมือนเช่นเคยนะครับ ก็สามารถเข้ามาปลดล็อกได้ในร้านค้า Star Powder นะครับ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็เหมือนเช่นเคย <laughs> เดี๋ยวต้องเก็บตัว star star เพิ่มนะครับ เพื่ออัพให้เลเวลเต็มนะครับ อ่า นี่ก็เป็นตัว skin นะ เป็น skin ของ ทวิงเกิลพิง นะครับ เป็นระดับ super epic เหมือนกับตัวที่แล้วเลยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น skin เพชร เป็น skin เพชรสัตว์เลี้ยงนะครับ แล้วก็เหมือนจะมี skin เยลลี่มาใหม่นะ มี skin เยลลี่มาใหม่นะครับ อ่านี่นะครับสำหรับ skin ผมจำได้ว่าตอนที่ผมได้ดูตัวอย่าง preview อัปเดตเมื่อช่วง อ่าปลายเดือนที่แล้วครับ ปลายเดือนมีนาคม เห็นว่าจะมี skin สำหรับคุกกี้รสกล้วยนะครับ แล้วก็เกฟฟุอ่าถังหูหลูส้มนะครับ แล้วก็เกฟฟุตนะครับ ตอนแรกผมคิดว่าจะมาในรูปแบบสุ่มกาชาสรุปไม่ใช่ครับ ก็คือต้องมาแลกในร้าน Star Powder นะครับ อันนี้จะใช้ทั้งหมด สี่พัน นะ สี่พัน สองพัน สี่พัน สองพัน แล้วก็ สี่พัน สองพัน ก็คือเท่ากันเลย แล้วก็เป็น skin ระดับระดับ rare นะครับ น่าน่าจะระดับ rare เนาะถ้าสีนี้ โอเค อ่า เท่ากับว่าในกาชารอบนี้ครับ ในเดือนนี้เดือนเมษายนก็จะไม่มี skin ใหม่มาให้สุ่มเนาะ เพราะฉะนั้นสุ่ม skin ในเดือนเมษายนนะครับ เดือนนี้จะไม่มีคลิปนะครับ ก็เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีคือเดือนหน้านะครับ ในเดือนพฤษภาคมนะครับ เพราะว่า skin ที่นำมาให้สุ่มเนี่ย เหมือนจะเป็น skin เดิมก็คือนำกลับมาให้สุ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถสายไหม อ่าซาวเบตช็อกโกแลตบงบง white choco แล้วก็เออร์เกลนะครับ ก็มีอยู่ทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้ามีห้าตัวแล้วก็ แล้วก็ตัวจาก patch ที่แล้วครับ ก็คือเป็น skin สงกรานต์เนาะก็คือคุกกี้รสส้ม อ่าเชอร์รี่ มันฝรั่ง pink choco แล้วก็ครัวซองนะครับ โอเค อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับสุ่ม skin ในเดือนเมษายนเดือนนี้จะไม่มีคลิปนะครับ เดี๋ยวเจอกันอีกทีในเดือนพฤษภาคมเดือนหน้านะสำหรับอ่าคลิปสุ่ม skin นะครับ ประมาณนี้ ตอนแรกผมคิดว่าจะมาในรูปแบบกาชานะครับ ถ้าสมมุตินะ ถ้าสมมุติมาในรูปแบบกาชาเนี่ย อ่า ผมก็จะถ่ายคลิปตามปกติเลยนะครับ ก็คือลงในเดือนเมษายน แต่เนื่องจาก skin เนี่ยก็คือต้องไปแลกนะครับ แลกในร้านค้า Star Powder นะครับสำหรับ skin ของทั้งหมดสามตัวนะ อ่ะโอเค โอเค น่าจะไม่มีอะไรแล้วเนาะ เดี๋ยวผมขอดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็สรุปก็คือมีตัวใหม่นะครับสำหรับ ทวิงเกิลพิง เมฆวิบวับนะครับ แล้วก็รวมถึงกิจกรรม Cash Teeny Pink Festival นะครับ ก็มีการเปิดเกมใหม่อีกสองเกมนะครับ ก็คือเกมให้แตะสติกเกอร์เนาะนะครับ แล้วก็มีเกมหนึ่ง เดี๋ยวผมต้องเล่นให้ถึง step สามครับ แล้วก็เดี๋ยวจะได้เข้าไปดูอีกหนึ่งเกม เพราะว่าจะต้องเล่นให้ถึง step สามครับ ถึงจะปลดล็อกเกมสุดท้ายนะครับ โอเค แล้วก็รวมถึง cookie challenge ของ ทวิงเกิลพิง ด้วยนะ นะครับ โอเค อ่ะ น่าจะไม่มีอะไรแล้วเนาะ เดี๋ยวขอดูดูไปเรื่อยๆนะสำหรับ Breakout Breakout น่าจะไม่มีอะไรนะครับ โหมดสนามแข่งก็ยังคงเป็นด่านเดิมนะ อ่า ยังเป็นยังเป็นสามด่านเดิมนะครับ แล้วก็ teamfight ก็เพิ่มมาตั้งแต่ patch ที่แล้วแล้วนะครับ แล้วก็แชมเปี้ยนลีกอ่าแชมเปี้ยนลีกเช่นเช่นเคยนะครับสำหรับซีซั่นกลิ่นขี้ผึ้งซีซั่นที่เก้านะครับ โอเค น่าจะไม่มีอะไรละสำหรับอัปเดตในวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับ ที่เข้ามารับชมในวันนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยละกันเนาะในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ